กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ ในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่เราเคยติดกันไว้นะครับผมเกี่ยวกับของรางวัลนะครับผมในกิจกรรม Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สิงคโปร์นั่นเองนะครับผมเนาะ World Series นะครับผมก็เป็นกิจกรรมใหญ่ของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมเราจะมาดูกันว่าของรางวัลภายในกิจกรรมเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการ spoil กิจกรรมเอ่อ World Series นะครับผมว่ามันมาอย่างแน่นอนเป็นกิจกรรมถัดไปอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมว่าก็คือหน้ารถเครื่องบินนะครับผมจะมีเขียนว่า World Series อยู่ตรงกลมๆด้านบนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงในส่วนของเมื่อวานนะครับผมก็ได้มีการโพสต์ภาพปริศนานะครับผมที่เป็นแอนดรูถือเอกสารนะครับผมที่มีตราของ World Series อยู่เลยนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราจะมาดูของรางวัลทั้งหมดกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็จะแถมเป็น Ice Wall นะครับผมเป็น Ice Wall พิเศษที่จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับผมนะเป็น Ice Wall ที่มีเอฟเฟกต์อ่าอันแรกของเกม Free Fire เลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นหน้าเข้าเกมนะครับผมของกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเป็นตรีมแนวสีม่วงนะครับผมม่วงฟ้านั่นเองนะครับก็จะมีเซตผู้ชายแล้วก็เซตผู้หญิงของกิจกรรมนี้เนี่ยอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อกดเข้ามานะครับผมนี่เลยนะครับผมหน้าล็อบบี้ของ World Series นะครับผมจะเป็นแนวประมาณนี้เลยนะครับผมเหมือนกับตอนที่เราเนี่ยรอเครื่องบินเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเสียสูงนะครับผมไฟพาร์ทที่ตั้งอยู่ก็เป็นของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผมเป็นสีขั้นสูงซินเดอเรลล่านะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูของรางวัลเต็มๆเนี่ยก็ไปดูได้นะครับผมผมได้ลงไปในช่องแล้วนั่นเองนะครับผม pre-order ตอนนี้เหมือนว่าจะเป็นเอ่อลายหน้านะครับผมถ้าแบบว่าไม่มีการผันเปลี่ยนอะไรนะครับผมก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่า pre-order จะเป็นลายหน้าจริงๆหรือเปล่านะครับผมผมว่าต้องมีคนถามแน่นอนว่าพี่ว่าแบบเอ่อตัว Fire Pass ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็เป็นสีขั้นสูงซินเดอเรลล่าของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของรางวัลกันบ้างดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็น mod นะครับผมในส่วนของเจ้าตัวลูกซองมังกรนะครับผมไม่ต้องไปตกใจอะไรนะครับผมในส่วนของรางวัลอย่างแรกนะครับผมจะเป็นเจ้าตัว skin นะครับผม skin ของเจ้าน้องแพนด้านั่นเองนี่เป็นไงมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเป็นแบบว่าประกายออกมาจากตัวกระเป๋านั่นเองนะครับผมกระเป๋าก็จะเป็นมีสัญลักษณ์นะครับผมของ Free Fire World Series เนี่ยอยู่บนหลังเลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงออกแนวแบบระยิบระยับหน่อยนะครับผมหมีแบบน่ารักมากๆนะครับผมออกแนวแบบเหมือนมีหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะกางเกงเป็นสีม่วงโหเกาเกาดากเกาดาก <laughs> ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่า skin นะครับผม skin เจ้าสุนัขนั่นเองนะครับผมก็เป็นแนวธีมสีแบบว่าดูไฮเทคไฮเทคหน่อย นะครับผมเป็นสุนัขอวกาศประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ไม่ค่อยจะมีอะไรแปลกใหม่มากนะครับผมก็เป็น skin หมาเหมือนกับ skin ทั่วไปนะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับผมไม่รู้ว่าเพราะมันไม่น่ารักหรืออะไรนะครับผมแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบหมามากๆนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะมีอยู่สอง skin ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะครับผมรูปทรงกระเป๋าจะเป็นแปลกๆแบบนี้เลยนะครับผมจะไม่ติดอยู่กับตัวนะครับผมจะเป็นแบบว่าลอยๆออกมาเลยแบบนี้เลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสองนะครับผมนี่เป็นไงแบบว่าเป็นสีเงินนะครับผมเหมือนกับเป็นที่สองอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กระเป๋าหนึ่งนะครับผมจะเป็นสีทองแดงเหมือนกับว่าได้ที่สามอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นตราของ World Series เนี่ยออกมานะครับผมลอยออกมาจากตัวกระเป๋าแล้วนั่นเองนะครับผมเนี่ยเหมือนกับเป็นดาบอะไรสักอย่างตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็น airboard ซะอีกนะครับผมนะแต่ว่ามันก็เป็นกระเป๋านั่นเองนะครับผมนะก็เหมือนมีกับมีแบบว่าเหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองที่ได้แชมป์อะไรประมาณนี้นะครับผมทองก็จะเป็นเอฟเฟกต์เยอะกว่าชาวบ้านเขาประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นออร่าสีทองออกมานั่นเองต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกล่องศพแบบนี้เลยนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นรูปอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ออกแนวแบบดูไฮเทคไฮเทคหน่อยนะครับผมนี่แล้วก็มีแบบว่าเอฟเฟกต์นะครับผมเรืองแสงแล้วก็ตัวลูกแก้วเนี่ยจะมีการเรืองแสงด้วยนะครับผมตรงกลางนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของ skin กล่องศพนะครับผมในกิจกรรม Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็น่าจะเป็น skin กล่องศพอันเดียวนะครับผมที่มาเลยนั่นเองนะครับผมผมว่าน่าจะเป็นกิจกรรมแจกอีกแหละ นะครับผมเนาะก็นี่เป็นไงสวยไหมผมว่ามันสวยดีนะคือแบบเอฟเฟกต์มันสวยดีนะครับผมแต่มันก็ไม่สวยเท่าอันอื่นอยู่ดีเนาะประมาณนี้นะครับผมน่าจะเป็นของแจกฟรีเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นตรานั่นเองนะครับผมเป็นตราที่ใส่อยู่ตรงชื่อนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ผมเห็นมีคนใส่แบบคอบบ้าเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นอีกตราหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นตราคำสัญลักษณ์นะครับผมของ World Series ที่อยู่ในเอกสารนะครับผมที่แอนดรูได้ดูใน รูปที่เป็นปริศนานั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นตราของสัญลักษณ์ World Series นั่นเองนะครับผมเนาะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมนี่เป็นโปรไฟล์ของเจ้าตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะคู่กับแบนเนอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็นโปรไฟล์แล้วก็แบนเนอร์ที่มาคู่กันนะครับผมก็เป็นรูปร่างที่มันต่อๆกันนั่นเองนะครับผมเป็นลายเหมือนกับแสงออร่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับผมจะเป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่าเท่มากๆดูดิ ท่าควงปืนแม่งอย่างเท่นะครับผมแถมยังไม่แบบเสกถ้วยแชมป์มาอีกนะครับผมนะผมว่าต้องมีคนเอาไปทำใน TikTok เยอะมากๆแน่เลยท่านี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็น skin รถบิ๊กฟุตนะครับผมแล้วก็มีลายของ World Series เนี่ยอยู่บนฝากระโปรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงประตูด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง แล้วก็ล้อของมันนะครับผมลายของยางก็จะมีการเรืองแสงเป็นแบบว่าสีม่วงสีฟ้าด้วยนะครับผมนี่ดูแบบอลังการงานสร้างนิดนึงนะครับผมเนาะตรีมสีก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับผมบวกกับบวกกับสีม่วงนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง ออกแนวสีฟ้าม่วงนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นของที่วางหน้าเอ่อวางหน้ารอเครื่องบินนะครับผมเนาะก็เป็นแบบว่าเหมือนกับเจ้าตัวในปัจจุบันก็จะเป็นอะไรล่ะไอ้ตรงของหมวดปั้มนั่นแหละนะครับผมเนาะที่เป็นวางหน้ารอเครื่องบินแล้วก็จะมีเอ่อมีเพชรให้มีเงินสุ่มให้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นถ้วยแชมป์นะครับผมถ้วยแชมป์ Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมนะก็เหมือนกับที่อยู่ในเอ่อหน้าเข้าเกมเลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยเป็นไงประมาณนี้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะผมชอบสะสมนะครับผมนะแต่ว่าพอมันเปลี่ยนกิจกรรมปุ๊บเนี่ยของที่เราสะสมไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอันใหม่เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นเอ่อ skin ตัวระเบิดนะครับผมระเบิดตัวนี้มันคล้ายๆกับเจ้าตัวระเบิดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับผมเนาะนี่เลยนะครับผมเวลาระเบิดก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นเหมือนกับกลุ่มควันเฉยๆนะครับผมแล้วก็มีเหมือนเศษอะไรออกมาด้วยนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยในส่วนของเจ้าตัวเอ่อ skin ระเบิดนะครับผมน่าจะเป็น skin แจกฟรีอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะมีของแจกฟรีปนอยู่ในนี้แหละนะครับผมของแจกฟรีบ้างของเสียเพชรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวฝากคอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะครับผมร่วมกันออกความคิดเห็นได้นะครับผมว่า เอ่อร่วมกันออกความคิดเห็นได้นะครับผมว่าอันไหนจะฟรีอันไหนจะเสียตังค์นั่นเองนะครับผมเนาะก็ร่วมร่วมกันช่วยกันวิเคราะห์และกันนะครับผมเนาะก็เป็น skin ระเบิด skin เดียวนะครับผมในกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว skin ปืนกันบ้างแล้วนะครับผมจะเป็นตัวเวกเตอร์นะครับผมเวกเตอร์ตัวนี้ก็เป็นระยะบวกสองนะครับผมกระสุนบวกหนึ่งและลบความแม่นยำออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็ยิงไกลขึ้นนะครับผมแล้วก็กระสุนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นเวกเตอร์นะครับผมที่เป็นแถบม่วงด้วยนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นแถบม่วง skin แรกหรือเปล่า ซึ่งมันก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเนาะเป็น skin ปืนที่อยู่ในท่าทางนะครับผมท่าทางที่มีการเอ่อที่มีการเอารีวิวไปเมื่อกี้นะครับผมนะที่มีการเรียกเรียกถ้วยแชมป์มานั่นเอง นะครับผมเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมเป็น skin ปืนของ World Series นั่นเองนะครับผมเนาะนี่เป็นไง สวยดีนะครับผมแถมค่าสถานะก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมยิงไกลขึ้นถึงบวกสองเลยนั่นเองนะครับผมเน่แล้วก็จะมีนะครับผมในส่วนของ skin ปืนที่มาคู่กันเลยนะครับผมจะเป็นตัว Max เซเว่น นะครับผมก็เป็นระยะบวกหนึ่งนะครับผมกระสุนบวกหนึ่งและลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็เหมือนกับมาเป็นเอ่อ skin ปืนหลัก skin ปืนรองอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะมาเป็นเอ่อตู้สุ่ม skin ปืนหรือเปล่านะครับผมต้องมารอดูกันต่อไปนั่นเองเนี่ยก็เป็น skin Mag เซเว่นกับ skin เวกเตอร์นั่นเองนะครับผมเป็นคิสเวกเตอร์นะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยคือแบบถ้าคู่นี่คือโหดมากๆนะครับผมเนาะต่อไปก็จะเป็นเซตผู้ชายเลยนะครับผมเนี่ยเป็นไงถือเวกเตอร์นะครับผมเวกเตอร์คู่ด้วยถ้าเปิดตัวอย่างอลังการงานสร้างเลยนะครับผมเนาะก็จะแยกได้ทั้งหมดเอ่อห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมเนเป็นไงเป็นเสื้อกั๊ก World Series นะครับผมเนแล้วก็หมวกเป็นของ Free Fire World Series อย่างเท่เลยนะครับผมนะก็เป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับผมชุดประจำเซตของ Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นแนวเสื้อเรืองแสงนะครับผมออกแนวแบบว่าหลายๆสีหน่อยนะครับผมเนาะ ในส่วนเสื้อนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมจะมีถุงมือให้นะครับผมแล้วก็ปลอกแขนด้านขวาให้ด้วยนั่นเองเน่เป็นไงอย่างเท่ครับตัวมันโคตรเท่จริงๆนะครับผมนะเน่เป็นไงแล้วต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกางเกงนะครับผมจะออกแนวแบบกางเกงแบบดู tactical tactical หน่อยเนาะแล้วก็มีอ่าสายเข็มขัดนะครับผมห้อยลงมาจากด้านหลังเป็นสีม่วงนั่นเองรองเท้านะครับผมก็จะเป็นรองเท้าบูทนะเสริมส้นขึ้นมาหน่อยนะครับผมแบบว่าหุ้มหุ้มข้อขึ้นมาหน่อยหุ้มอะไรล่ะ <laughs> ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหมวกนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับหมวกแก๊ปนะครับผมแล้วก็ใส่แบบอ่าหันปีกมาฝั่งซ้ายนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็แยกได้ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีในส่วนแว่นตาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของผู้หญิงนะครับผมก็จะแยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นเหมือนกันเอ้ยหกชิ้นดิใช่ไหมมันมีลายหน้าให้ด้วยนะครับผมด้านล่างนะครับผมเนี่ยเป็นไงมองใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมคือจะคล้ายกับตัวผู้ชายเลยนะครับผมในส่วนของชุดทั้งหมดเลยนั่นเองในส่วนเสื้อนะครับผมก็จะเป็นเสื้อกั๊กเหมือนกับของผู้ชายเลยนะครับผมแต่ก็จะเป็นเอวลอยนั่นเองนะครับผมด้านหลังเขียนว่า Free Fire World Series นะครับผมแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของ World Series เนี่ยอยู่นั่นเองนะครับผมกางเกงรองเท้าก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีแว่นเหมือนกับตัวตัวผู้ชายเลยนะครับผมแล้วก็จะมีหมวกนะครับผมเน่เป็นไงแล้วก็ทรงผมจะเป็นไฮไลท์สีม่วงขาวนั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสีหน้าให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น airboard นั่นเองนะครับผม airboard ก็เป็นสัญลักษณ์ Free Fire World Series เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ เหมือนกับออร่าเอ่อเกล็ดๆเนี่ยออกมาจาก airboard เลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมนะอย่างเท่เลยนะครับผมเน่เป็นไง เฟี้ยวดีนะครับผมมีการเรืองแสงของสัญลักษณ์ด้วยนะครับผมเนี่ยเป็นไงเท่ดีนะครับผมถ้าอยู่ในเกมก็น่าเท่น่าดู แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นร่มนั่นเองนะครับผมร่มก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมเป็นตรีมสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีออร่าสีแดงเนี่ยตัดด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี ในส่วนของตัวสัญลักษณ์นะครับผมของ World Series อยู่นั่นเองนะครับผมคาดว่าจะเป็นของฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องสุ่มตัวนี้นะครับผมซึ่งกล่องสุ่มตัวนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับผมว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก็เป็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับตัว World Series นั่นเองนะครับผมเพราะมีสัญลักษณ์อยู่นั่นเอง แล้วก็ของแถมในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว Ice Wall นะครับผม Ice Wall สายฟ้าตัวนี้เลยนะครับผมเป็นแถบทองนะครับผมซึ่งจะแปลกกว่า Ice Wall ตัวอื่นๆ ก็คือว่าจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็น Ice Wall ตัวแรกนะครับผมที่มีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็เคยพูดกันไปแล้วนะครับผมว่าใน patch นี้เนี่ยมันจะมี Ice Wall ที่มีเอฟเฟกต์เข้ามานะครับผมซึ่งก็จะเป็น Ice Wall เจ้าตัวกำแพงสายฟ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง มีสายฟ้าข้างบนไม่พอนะครับผมมันยังมีแบบว่าการเรืองแสงของสายฟ้าเนี่ยอยู่ข้างในของเหมือนกำแพงทดลองด้วยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็น Ice Wall นะครับผมที่อลังการมากๆนะครับผมถ้าคือตั้งแบบรัวๆนี่คือแบบลายตาแน่นอนนะครับผมศัตรูลายตาแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับข่าวสารในวันนี้นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมเลยก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลทั้งหมดนะครับผมในกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมนะก็มีแบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับผมแถมยังมีเป็นตัวกล่องสุ่มอีกนะครับผมภายในกล่องสุ่มจะมีอะไรบ้างเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไป นะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะมีทั้งของฟรีนะครับผมแล้วก็ของเสียเงินเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นกิจกรรมใหญ่ของเดือนพฤษภาคมที่ยืนยันแล้วนะครับผมว่ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอซ์วอลสายฟ้านะครับผมตอนนี้คือเอ่อยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมว่าจะมาในเซตไหนแต่ผมว่าน่าจะมาแบบใกล้ๆนี่แหละนะครับผมแต่ patch นี้น่าจะมาแน่นอนนะครับผมเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผู้โชคดีในคลิปที่แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ส่งบัตรเปลี่ยนชื่อไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา เอ พี ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู